สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีทุกคนทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับท่านผู้ชมที่ได้คลิกเข้ามารับชมในช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมในช่องนี้นะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มี การงานการเงินนะครับที่มั่นคงนะครับ เงินทองร่ำๆรวยๆนะครับไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะครับ วันนี้นะครับหลังจากที่เราเลี้ยงฉลองกันอย่างสนุกสนานนะครับในช่วงปีใหม่นะครับ เป็นวันรวมญาติรวมมิตรนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าหนึ่งปีมีครั้งเดียวเนาะนะครับท่านผู้ชม หลังจาก ฉลองเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ลืมภารกิจของเราที่ต้องทำนะครับ ก็คือ การมาอยู่ในฟาร์มไก่บ้านหรือว่าไก่พันธุ์พื้นเมืองแบบนี้นะครับ วันนี้จะพาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับที่ยังเหลืออยู่ในฟาร์มนะครับ เพราะว่า ในช่วงที่ผ่านมานะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผมได้ขายไก่ออกไปเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็โละพวกแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ที่มันอายุเยอะออกไปนะครับ เพื่อที่จะนำแม่พันธุ์นะครับสายเลือดใหม่นะครับมาเข้ามาแทนนะครับ แล้วก็ คงเหลือบางส่วนก็คือแม่พันธุ์ที่ยังไข่ได้อยู่ยังสาวอยู่นะครับ ก็จะเหลือไว้เอาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในอนาคตนะครับ นะครับ วันนี้ก็บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับเอามา เอาข้าวโพดให้ไก่นะครับ เป็นข้าวโพดให้อาหารไก่แบบง่ายๆนะครับท่านผู้ชม แปลว่าอ่าไม่ได้ผสมอะไรเลยนะครับ พวกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยเขากินได้นะครับ รวมทั้งเป็ด รวมทั้งไก่ที่มีอายุนิดนึงนะครับ ถือได้ว่าเป็นการประหยัดต้นทุนได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ข้าวโพดนะครับก็จะมีสารอาหารนะครับค่อนข้างเยอะนะครับ มีทั้งโปรตีนนะครับ มันจะย่อยสลายไปกลายเป็นแป้งนะครับ ให้พลังงานไก่ๆเราได้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม นะฮะบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ เราไม่ต้องให้อะไรเยอะนะครับ เพราะว่า ช่วงเวลาเร่งรีบแบบนี้นะครับ ให้แบบง่ายๆไปก่อนนะครับ แล้วก็พอให้ตรงนี้เสร็จนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาไปดู ลูกไก่นะครับที่ได้เลี้ยงไว้นะครับ ก็มีประมาณ สามสิบ กว่าตัวนะครับ ซึ่ง กำลังโตขึ้นมานะครับ น่าจะมาทดแทนในอนาคตได้นะฮะ นี่นะครับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ มาอยู่ในฟาร์มไก่พื้นเมืองไก่บ้านนะครับ สังเกตได้ง่ายนะครับ มันจะมีไก่อยู่สามตัวที่เป็นไก่ไม่ใช่ไก่พื้นเมืองนะครับ เป็นไก่สามสายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวผมจะจัดการเคลียร์ออกไปให้นะ เนี่ยสามตัวนี้นะครับ เป็นไก่สามสายพันธุ์นะฮะ ลักษณะจะคล้ายๆไก่บ้านนะครับ แต่ว่ามันจะมีข้อแตกต่างที่สังเกตได้อยู่นะครับนี่ครับสามตัวที่เห็นเนี่ย ส่วนที่เหลือก็เป็นไก่พื้นเมืองนะครับท่านผู้ชมนะอาหารในวันนี้ก็จะเป็นข้าวโพดกับ อาหารหมูนะครับเอาผสมให้นะฮะ ไก่ของเราก็จะค่อนข้างที่จะชอบนะครับโดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวแบบนี้ นะครับไก่ต้องการสะสมพลังงานแล้วก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยนะครับออกไข่ ค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงนี้แต่ว่า เปลี่ยนแปลงก็คือ แม่ไก่นะครับ มีจำนวนน้อยลงนะครับอัตราการผลิต นะครับไม่เพียงพอนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่า มีไก่มีไข่เยอะไหมนะฮะเก็บสัปดาห์นี้สัปดาห์นั้นเนี่ยได้กี่ฟองได้เท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปไปดูนะครับในตู้ฟักนะครับ นะครับเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับซึ่งที่เหลืออยู่ในฟาร์มเนี่ยไม่ถือว่าเยอะนะครับผู้ชม ออกไป ประมาณสี่สิบตัวนะครับได้ขายออกไปนะครับให้พ่อค้าแม่ค้านะครับที่เขามาขอซื้อแล้วก็ไก่นะครับน้ำหนักประมาณเกือบสองโลเนี่ยสองกิโลนะครับก็ขายไปเกือบหมดนะครับไม่เหลือไว้เลยนะครับ แล้วก็มีมีมีแผนนะครับบอกว่าน่าจะหาแม่ไก่เข้ามาทดแทนนะครับ พอส่วนพ่อพันธุ์นะครับไม่จำเป็นเนี่ยไม่ต้องเอาตัวอื่นเข้ามานะครับท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าเอาเขามาปุ๊บเขาจะสู้กันเขาจะตีกันนะฮะ ตายทิ้งเฉยๆนะครับพ่อพันธุ์เนี่ยควรเลี้ยงมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก นะครับให้เขาคุ้นเคยกันนะฮะเป็นอย่างดีนะฮะ โอกาสรอดก็ถึงจะจะมีนะฮะถ้าเลี้ยงแบบรวมแบบนี้นะฮะ ส่วนถ้าใครเลี้ยงแบบขังนะครับก็สามารถแยกเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับ เป็นข้อออกไปได้นะฮะ เป็นข้อดีข้อเสียแตกต่างกันเนาะนะครับอ่าพามาดูนะครับ ที่เป็นลูกไก่นะครับซึ่ง อ่าบางตัวเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แข็งแรงบางตัวก็ อ่าอาจจะยังซีดๆเซียวๆอยู่นะครับดูสีหน้าค่าตานะครับ อันนี้เรา คัดไว้นะครับเพื่อที่จะเป็นพ่อพันธุ์นะครับในอนาคตนะครับ อีกประมาณ สามสี่ เดือนข้างหน้านะครับไก่พวกนี้ก็จะขึ้นมาทดแทนได้ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ไก่พ่อพ่อพันธุ์นะครับที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยก็น่าจะโรยราลงไปนะครับตามอายุตามสังขารนะครับ นี่เป็นลูกไก่นะครับแล้วก็ แยกออกมานะครับหลังจากที่เราอนุบาลเสร็จ เราก็แยกออกมาเป็นข้อเป็นล็อกไว้นะครับเพื่อให้เขาอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็ให้สร้างความคุ้นเคยด้วยกันนะครับแบบนี้ นะ จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะครับท่านผู้ชมมีทั้งรุ่นโตกว่านี้แต่ว่า บังเอิญนะครับมีคนมารับซื้อมาขอซื้อแล้วก็ขายไปทั้งหมดนะครับตอนแรกว่าจะเอารุ่นพี่ของพวกนี้นะฮะ ไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในอนาคตนะครับ แต่ทีนี้การเขาต้องการซื้อนะครับเราก็เลยอ่ะ ให้กันไปแบ่งกันไปนะครับ ก็ต้องรอนะครับรุ่นต่อๆไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ในตลาดไก่พื้นเมืองนะครับก็ตอนนี้ราคา ซบเซาพอสมควรนะครับแต่ก็ถือว่าอยู่ได้นะครับท่านผู้ชมนะฮะ ถือว่าอยู่ได้นะครับไม่ได้ถือว่ามีกำไรอะไรเยอะมากนะครับ โควิดนะครับในช่วงนี้ก็ต้องรักษาสุขภาพร่างกายนิดนึงนะครับท่านผู้ชม ทางด้านตลาดหลายๆตลาดเนาะ นะครับที่ชุมนุมที่ชุมชนต่างๆนะครับเขาก็ได้ประกาศปิดนะครับ ลดความเสี่ยงเกี่ยวกับการติดเชื้อนะครับ หลายๆตลาดเนี่ยเรียกได้ว่าอย่างเช่นตลาดกุ้งที่มีตามข่าวนะครับก็ ขาดรายได้ไปเลยนะครับพวกพ่อค้าแม่ค้านะครับกระทบต่อเศรษฐกิจแน่นอนนะฮะ คนจับจ่ายใช้สอยน้อยลงนะครับในการไปซื้อของนะครับ ก็เป็นผลกระทบนะครับส่วน ค่าใช้จ่ายก็ยังคงเท่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามลดนะครับเกี่ยวกับค่าอาหารนะครับจำนวนไก่ลงไว้ก่อนนะครับเพราะว่าราคาไก่ มันไม่ขึ้นนะครับในช่วงนี้นะครับ นะครับมาดูในฟาร์มเหมือนเดิมนะครับอยู่กับผมก็ เลี้ยงไก่นะครับในช่องช่องนี้นะครับ นานๆทีจะมีคลิปเกี่ยวกับสาระอื่นๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเลี้ยงไก่การอยู่กับไก่ส่วนใหญ่นะครับ ไอ้พวกนี้ก็ดูแลง่ายๆนะครับท่านผู้ชมตอนเช้าเนี่ยผมก็จะให้เป็นแบบข้าวโพดครับผสมอาหารหมูนะฮะ ผสมอาหารหมูข้าวโพดนะครับแล้วก็ ทำบางทีก็จะให้เป็นสูตรหญ้าสับนะครับสลับกันนะครับวันต่อวันนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในอนาคตนะครับวันข้างหน้าเนี่ยนะครับบางทีก็ มันอาจจะ ไม่แน่นอนนะครับเพราะว่า เกี่ยวกับโรคระบาดเนี่ยไม่แน่ใจนะครับว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยจะรับมือได้ไหมนะฮะแต่ว่าตอนนี้ยังโอเคนะครับ บรรยากาศในฟาร์มไก่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับไม่มีโรคภัยโรคอะไรเข้ามานะครับเพราะว่าเราป้องกันไว้พอสมควรนะครับ แต่ถ้ามันเกิดโรคระบาดปุ๊บเนี่ยผมว่า ในช่วงฤดูหนาวมันค่อนข้างที่จะดูแลยากนะครับ ก็พยายามป้องกันนะครับอย่าให้มันเกิดภายในฟาร์มของเรานะครับถ้ามันเกิดปุ๊บเนี่ย มีปัญหานะครับไก่ของเราเนี่ยตายหมด นะครับที่เลี้ยงมาที่ลงทุนไปก็เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม <laughs> หายไปกับโรคภัยไข้เจ็บนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องเลี้ยงอยู่นะครับก็พยายาม ดูแลไก่ของท่านให้ดีนะฮะ อย่าให้ไก่ของท่านมีอาการเจ็บอาการซึมอาการป่วยนะครับให้มันสมบูรณ์ให้มันแข็งแรงนะครับตัวไหนป่วยเนี่ยพยายามแยกออกไปได้เลยนะฮะอย่าเอาไว้ในฟาร์มนะครับถ้าท่านเอาไว้ในฟาร์มปุ๊บ ปัญหาที่ตามมาก็คือมันไปสัมผัสนะครับมันติดตัวต่อตัวตัวสองตัวไปหา สามสี่ ตัวนะครับบางที ตายไปทั้งหมดนะฮะภายในฟาร์มก็มีนะครับ ครับมาอัปเดตนะครับลูกไก่แล้วก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในฟาร์มให้ท่านผู้ชมนะครับได้ ได้ชมได้ฟังกันนะครับเพราะว่าห่างหายกับจากการทำคลิปเนี่ยประมาณเกือบหนึ่งสัปดาห์นะครับ <laughs> ก็ว่าติดภารกิจในช่วงปีใหม่ยาวนะครับ <laughs> เอาว่าหลายๆท่านนะครับก็ จะคิดถึงกันอยู่นะครับอย่าเพิ่งลืมช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีนี้นะครับก็ขอบพระคุณนะครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมนะครับก็อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับให้ช่องของเราด้วยนะครับหวังว่าสิ่งที่ได้ถ่ายทอดไปได้อัปเดตไปนะครับมันจะเป็นประโยชน์นะครับเป็นสาระดีๆต่อท่านผู้ชมนะครับที่ได้คลิกเข้ามารับชมในช่องของเรานะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ